ไอ้สัส รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
พูดเยอะเอ้าคนเราก็พูดเยอะได้ไหม พูดเยอะแล้วผิดตรงไหนพี่ คุณเป็นใครที่ชนคนที่ใช่จริง อะไรอ่ะน้องมันอยู่อ่ะ แป๊บนึงนะบิวเดี๋ยวพี่อ่าน ขอเล่นแป๊บ
ดีครับคุณเบนซ์
แป๊บนึงนะครับ เล่นแป๊บนึง อาการตอนนี้นี่นะ โอ้ใช่เหรอแต่เล่าผิดเหรอหรือว่าไง ประกันจ่ายไหมหรือว่าประกันไม่จ่าย ถ้าประกันไม่จ่ายอ่ะซวย ไปนอนจริงแล้วนอนอะไรมีแต่คนตายท่านั้นแหละที่นอนนะน้องมันอยู่อะ น้องยี่ไม่ไปเลยขนาดวันนี้ ยอนทีวีสตรีมยี่ยังอยู่ช่องนี้ไปไม่ได้ยังไงไอ้เหี้ยเอ้ยฝนจะตกไหมถามแค่นี้
This is better.
ชักปากเลยแค่นั้น เฮียแซกโดนด่าหน้าโปรไฟล์แน่นอน ผมเอาไปเล่นมาเมื่อวานไอ้เฮียแซกโดนด่าหน้าโปรไฟล์เอามาผมยังไม่ได้เช็คเลย ผมเอาไอดีเฮียแซกไปเล่นมาเมื่อวานอะไม่รู้โดนด่าหรือเปล่า เปิด30จอ เปิด30จอแล้วหายไปไหนมาเป็นเดือน ช่วงนั้นหายไปไหนมาเป็นเดือนตอนเปิด30จอทำไมไม่อยู่ช่องพี่ ผมว่าเกมนี้ยังไงก็โดนด่าดูทรงละ ฟันนะแล้วว่า อ๋อแล้ว ต่อก็คือถ้ามีประกันก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครผิดใช่ไหม ชิวๆสบายๆว่างั้น ชักปลั๊ก ถือว่าฟาดเคราะห์ จะ25แล้วปะ ถ้าจะ25แล้วก็นั่นแหละ ตอนพี่25 26พี่ ผ่าลิ้นไปประมาณ7รอบอะผ่าตัดลิ้นอะ เย็ดแม่ชีวิตโคตรเศร้าเลย <coughs> เครียดกว่าแบบ คือมันเครียดกว่าเกิดอุบัติเหตุอีกอะ เดินไม่ออกอะเพื่อน อ๋อเปิร์กทำงานอยู่โถเอ้ยเสียดาย ผ่าตัดลิ้นเหรอใช่ใครที่เคยดูใน Twitch อาจจะรู้ตอนช่วง2020 2021อะ คือพี่แบบว่าผ่าตัดลิ้นแบบบ่อยมาก แบบ ผ่าตัดลิ้นเป็นว่าเล่นเลยอะ ใครอยู่ใน Twitch อาจจะรู้ดูคลิปก็ได้ดูคลิปย้อนหลังก็ได้คลิปที่เจอโปรอ่ะก็พูดไม่ชัด โดนด่าชัวร์ไงเกมนี้กูว่าก็โดนด่าละก็ดูทรง สวัสดีครับน้องกราวมาเร็วอ้าวมาเร็วไม่ดีเหรอ ถ้าเครื่องตึงๆสวัสดีครับป้ามี่นอนจนไข่เปียก หายไววิว ถ้าจะ25แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ส่วนตัวที่กูโดนมานะคือเป็นอยู่2 ปีอะเป็นอยู่ปีนึงอะใช้คำปีเป็นอยู่ปีนึงอะไอผ่าลิ้นเนี่ยเครียดแบบว่าเป็นแล้วเครียดมากคือแม่งต้องไปผ่าแบบว่าตุ่มแม่งผ่าเสร็จปุ๊บก็เป็นใหม่ผ่าเสร็จปุ๊บก็เป็นใหม่ผ่าแล้วผ่าอีกผ่าซ้ำผ่าซ้อนผ่าแบบ ผ่าไม่หยุดอะน่าจะมีคลิปหนึ่งมั้งใน YouTube เดี๋ยวเปิดให้ดูคลิปของตัวเองเนี่ยแหละ ที่มันที่เจอโปรอะ อันไหนวะ ไอ้ที่มันเล่นลอรี่อะ ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บ กัน กูว่ากินสัตว์กูว่ากินปลาแต่คือกูแค่กูไม่อยากเป็นคนลงมือทำแค่นี้ เข้าใจไหม เออกูไม่ชอบตกก็ชอบจกมากกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่แนวเราแค่นั้นแหละเออง่ายๆเลยนะ มันไม่ใช่แนวผมครับ เออ เดินไม่ออก มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบาปไม่บาปนะคือมันคือผมเข้าใจ ไอ้นี่ดีครับเข้าใจแบบว่าหลักการดีว่า คือไม่ได้โลกสวยอ่ะเออแต่คือผมแค่ไม่ตกแค่นั้นเองง่าย ตกแล้วก็ปล่อยรู้ว่าตกแล้วก็ปล่อยแต่คือมัน คือกูแบบว่ามันแบบว่าไม่รู้ว่ามันรู้สึกแปลกๆอ่ะ เออมัน feel มันรู้สึกแปลกๆอ่ะเออไม่ชอบอ่ะน่าจะไม่ชอบไม่เคยแต่น่าจะไม่ชอบ get ปะ
Can't see, vision compromised. Calculated destruction.
ปั่นตรงนี้เลยเหรอ stream ถึงกี่โมงครับสวัสดีครับผมแอม เฮ้ยรูปโปรไฟล์สวยไหมถ้ารูปโปรไฟล์สวยให้ประแจเลยแบบจานเจ <laughs> stream ถึงไม่รู้เหมือนกันครับ คือทุกคนก็คงจะแบบว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไปตกปลาต้องนอนเร็วใช่ไหมเฮ้ยไม่อะ นอนไปตอนนี้ก็ยังไม่ง่วงอะ ย้อนกลับไปช่วยคนนี้ปะ <coughs> หมูเล่นไงให้เก่งเหรอ น่าจะต้องเป็นหมูกรอบครับถึงจะเก่ง <coughs> ดีครับเกรซ ไปไหนวะ ยังไม่ได้ทำเลยครับพี่ไม่สบายก็เลยยังไม่ได้ทำ
Stop squabbling, you infinitesimal worm.
Such a sad lower form of existence.
ออกแนวหิวทำแล้วลง YouTube ลงนี่ครับทำเคเดสก็ต้องลง YouTube อยู่แล้วครับแต่เดี๋ยวรอหายก่อนเดี๋ยวน่าจะทำสักช่วงวันจันทร์ละกันเพราะพรุ่งนี้ไปตกปลาใช่ปะ พรุ่งนี้ไปตกปลาวัน พรุ่งนี้ตกปลาใช่ไหมแล้วก็ วันเสาร์ก็
Gene integrity,
น่าจะยังไม่ได้อาจจะทำวันเสาร์
43%.
แต่คือวันอาทิตย์อะไม่ว่างครับ วันอาทิตย์ผมก็ไม่ว่าง
You should thank me for this.
โอ้ยมันจะเจอหลุมทุกคน แทงหลังป่ะ เคยเจอหลุม ปั๊มแต้มโคตรง่ายเลยตัวนี้ stream ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ stream ทุกวันเลยหรือไม่เหรอ เดือนหนึ่งอาจจะหยุดสักวันหนึ่งแล้วกันครับ เดือนหนึ่งอาจจะหยุดสักวันหนึ่งป่ะเปล่าวะทุกคน แบบว่า เดือนหนึ่งอาจจะหยุดสักวันนึงอ่ะ ประมาณนั้นครับ ใช่